และในวันนี้ ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดู เหล่า mod ที่แปลกที่สุดใน Minecraft โดยเราจะเริ่มจาก mod Pile Cart นั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งสำหรับ mod นี้เนี่ยเขาจะทำให้เราสามารถทำรถไฟเหาะใน Minecraft ได้นั่นเอง เอาล่ะ สำหรับไอเทมใหม่เนี่ยไม่มีอะไรเยอะเลยครับ อย่างแรกก็จะเป็นรางอันนี้นั่นเอง หยิบมาก่อนเลยฮะ แล้วก็อันนี้ครับผม ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับ ว่าเราจะทำรถไฟเหาะได้ยังไง เอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ย เราต้องดีไซน์ก่อนครับผม สมมุติว่าผมให้ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มแล้วกันฮะ โอเคครับผม วาง power rail แบบนี้ ใส่ redstone เข้าไป แล้วก็ผมจะเอาบล็อกนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มนะครับ วางรางอันนี้เข้าไปครับผม แล้วก็ทีนี้ อยากให้มันลงอ่าโค้งมาถึงตรงนี้เลยครับ อ่าไหนลองดูซิ วางไปครับผม แล้วก็ใช้นี้เนี่ยเชื่อมเข้าด้วยกันนั่นเอง คลิกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ นี่คุณผู้ชม เราก็จะได้รางแบบนี้แล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูก่อนเลยแล้วกัน ไหนดูซิจะเป็นยังไงครับ ไหลมาแบบนี้ครับผมนี่ โอ้โห แค่นี้ก็รู้สึกถึงความสนุกแล้วอ่ะ นี่แหละคุณผู้ชมแค่แบบระวังจุดเริ่มอ่ะ กับจุดตรงปลายมันนะครับ มันก็จะสร้างรางที่เชื่อมแบบนี้ให้เลยครับผม สมมุติว่าลงมาแบบนี้ แล้วผมอยากให้มันหมุนแล้วกัน โอเค ถ้าจะให้มันหมุน อย่างแรกเดี๋ยวให้มันถึงตรงนี้ก่อนดีกว่า เราก็จะเชื่อมมาแบบนี้เลยนะฮะ โอเค พอจะหมุนใช่ไหม ก็ วางขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่า แล้วก็แปะเป็นแบบบนกำแพงแบบเนี้ย นี่ครับผม <laughs> คือมันแปะยังไงก็ได้นะ จะด้านข้างก็ได้เหมือนกัน ซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ย ถ้าเราใช้รางปกติใช่ไหม มันจะไม่มีแรงพาเราขึ้นไปครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนมาใช้อันนี้ครับผม มันจะเป็นเหมือนแบบมีมอเตอร์อะไรอย่างเงี้ย อ่า เห็นไหม มีมอเตอร์ที่แบบช่วยเข็นรถขึ้นมาได้นะครับ โอเค นึกภาพในหัวครับผม อยากให้มันหมุน ลงมาถึงตรงนี้แล้วกัน ไหนลองดูซิได้หรือเปล่า แปะจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ปุ๊บ อ่า เหมือนมันจะมีความโค้งแปลกๆนะครับผม เราสามารถลบได้นะ ถ้าไม่พอใจ เอาใหม่ เอาใหม่ ให้มันหมุนมาถึงตรงนี้ก่อน โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ไม่ยากครับมอนนี้ ขอแค่คุณเนี่ย มีจินตนาการนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าจินตนาการผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะ แต่มันก็ได้อยู่แหละ มันคงจะโค้งแล้วก็หมุนลงมาแบบนี้เนาะ โอเคครับผม ก่อนที่จะไปไกลกว่านี้ ลองเทสดูดีกว่า วางแบบนี้นะครับผม เอาล่ะ ลงไปเลยครับ ไหนดูซิฟืบหืมโคตรหนุกครับคุณผู้ชม โอ้โห ตีลังกาแบบนี้เลย อืม ถ้าจะให้ดีเนี่ย ให้มันโค้งแบบนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันครับ จุดปลายให้มันอยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้เนี่ย มันเป็นทางดิ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นใช้แรงโน้มถ่วงของมันเลยก็ได้ นี่ โอ้โห มันจะทะลุลงมาตรงนี้เลยนะ ทีนี้ก็ให้มันขึ้นมาตรงนี้บ้างนะครับ วางต่อมาตรงนี้ โอเค ให้มันขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับผมมันจะวิ่งได้ป่าวะเนี่ย ทะลุในเหมืองไปเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวต้องลองว่ะโอเคเจ้านี้ลุยกันเลยครับมาแบบนี้ผมฟืบคุณผู้ชมหมุนครับผมหมุนโอ้โหลงมาแบบนี้แล้วแล้วก็โอ้เหมือนมันจะทะลุไปได้นะครับนี่ไงทะลุมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาวนรอบหมู่บ้านหน่อยแล้วกัน เออว่ะนี่นี่นี่ให้มันเลี้ยวนะครับผมชืบ เชื่อมมาแบบนี้โอเคนี่มันสามารถเลี้ยวได้ แล้วก็ลงมาตรงนี้นิดนึง เอาล่ะจบยังไงดี ให้มันมาจบตรงนี้ก็ได้นะผมว่า อึบ โค้งมาถึงตรงนี้นะครับผมเอาล่ะแค่นี้แหละ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณมีไอเดียที่ดีมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งสนุกเท่านั้นนะครับ โอเคถึงเวลาเล่นจริงแล้วผม รถไฟเหาะ ParKilleRz พร้อมใช้งานไปกันเลยครับ let's go อืมหมุนครับหมุน <laughs> โอ้โหโคตรหนุกเอาละครับตอนนี้เข้าเหมืองครับผมทะลุเหมืองไปแล้วค่อยๆขึ้นมานะครับอืด มาแล้วมาแล้วมาแล้วต่อไปชมวิวหมู่บ้านครับคุณผู้ชมดูดิโอ้โห โคตรเพลินผมบอกเลยแล้วก็ลงมาแบบนี้ครับฟืบกลับมาจุดเริ่มต้น นี่แหละมันก็แค่นี้เออว่ะ อยากเห็นลุงวิลเลเจอร์เล่นน่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ วางแบบนี้นะครับลุงวิลเลเจอร์เข้าไปดิได้ปะได้ปะ เร็วสักคนนึงอ่ะเอ้ยนี่ไงมาแล้วครับ โอเค เราจะมาดูลูกค้าคนแรกของเราครับผมลุงวิลเลเจอร์ไปแล้วหืมโคตรหนุกนะครับ <laughs> เฮ้ยลุงจะตายป่าวะโอเคไม่ตายโอเคครับผม ลุงกำลังไหลขึ้นมาแบบนี้นะครับ บอกเลยว่า เป็นอะไรที่สนุกมากเลยครับผมใช่ไหมลุง หรือลุงอาจจะช็อกก็ได้นะเนี่ยอือเป็นไงแล้วก็วนกลับมาตรงนี้ครับผมโอ้โหโคตรแจ่มซึ่งถ้าจะให้คะแนน mod นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าให้สิบเต็มสิบเลยครับผมโคตรดี <laughs> ไม่มีอะไรต้องหักเลยฮะ และก็สำหรับ mod อย่างต่อไปนั่นก็คือ mod Cutter Yeet นั่นเองฮะ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับผมว่า mod นี้เนี่ยมันคืออะไรนะ mod นี้มันจะเปลี่ยนให้ Stone Cutter เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมครับผมเอาล่ะผมจะลองวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับและถ้าผมวิ่งเข้าไปนั้นนี่ <laughs> ผมจะเด้งได้ครับผมซึ่งการเด้งของมันเนี่ยจะแล้วแต่ทิศของใบมีดนั่นเองอันนี้เนี่ยใบมีดหันไปทางนี้ใช่ไหมผมก็เลยพุ่งไปทางนี้นะครับ แล้วถ้าผมวางจุดนี้ต่อล่ะ มันจะพุ่งไปต่อหรือเปล่าลองดูครับปึ๊บนี่ครับผมเจ้านี้อุ้ยมันเลยอ่ะเอางี้แล้วกันอุ้ย ถ้าตรงนี้ตรงอันนั้นซ้ายมันก็จะไปอย่างงี้ปะปึ๊บนี่ไงอุ้ย ได้ของเล่นใหม่ครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองทำเป็นแบบเครื่องเล่นใหม่กันดีกว่านะครับ เอาล่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยผมได้ลองทำเป็นแบบจุดกับดักลาวานะครับผม ซึ่งถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย ผมก็จะเด้งไปเรื่อยๆจนตกลาวาเลยครับ ไหนลองดูดิ มาผมปุ๊บ อ่านี่คือแบบปล่อยให้มันเด้งเองเลยนะ นี่การคำนวณที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ <laughs> ตกลาวาตรงนี้ก็ผม โอ้โห ใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะ ซึ่งถ้าเป็นม็อบอื่นโดนล่ะ อุ้ย ไปแล้วคุณผู้ชมมันไปแล้ว นี่ไง เอ้า ไม่ถึงเหรอ เอาใหม่ดิ เออเป็นน้องแกะแล้วกัน ผมอยากเห็นน่ะ วางน้องแกะไว้ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ อ่า น้องแกะเด้งครับผม มาทางนี้ นี่ไง นี่ไง มาแล้ว น้องแกะตกลาวาหรือเปล่า เรียบร้อย อุ้ยใช้งานได้จริงครับผม อือลงเลเจอร์อีกสักรอบหนึ่งดิ วางตรงนี้แหละไป let's go มาครับ มาครับ การคำนวณที่สุดยอด อุ้ย บางทีมันก็ไม่ถึงงี้เหรอ เอาใหม่ดิ ปึ๊บ มาทางนี้ ขวา หน้า ฮึบ ขวา อุ้ย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไปเถอะ ไปให้ถึงได้ไหม นี่ มาแล้วครับ โอ้โห ตรงนี้ อุ้ย นี่ไงนี่ไง ไปแล้ว ไปแล้ว ตกลงลาวานะครับผม จัดว่าเป็นมอที่ค่อนข้างใช้ได้เลยเอ้ย คุณผู้ชม ไอตัวนี้ก็ได้เล่นอีกแล้วฮะ <laughs> ซึ่งคุณผู้ชมลองคิดดูดิ สมมุติแบบ ถ้าเราทำให้มันเด้งเป็นวงกลมเนี่ย มันน่าจะเพลินน่าดูเลยนะ ซึ่งถึงมันจะไม่มีอะไรเยอะในมอดนี้เนี่ย แต่ความสนุกนี่คือแบบเต็มที่เลยฮะ เพราะฉะนั้นเอาไปแปดเต็มสิบเลยครับผม จัดว่ายอดเยี่ยมเลย โอเคครับผมแล้วก็สำหรับมอดนี้เนี่ย มันก็มีชื่อว่า Bullet Boat นั่นเองครับผม ซึ่งผมบอกเลยครับว่ามอดนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเหมาะกับเทรนด์ TikTok ในช่วงนี้เลย ถามว่าเทรนด์ไหนใช่ไหม เดี๋ยวรู้เลยฮะ เอาล่ะ อย่างแรกเนี่ย ในมอดนี้นะครับผม เราสามารถ craft ให้เรือเนี่ย มันยาวขึ้นเรื่อยๆได้ฮะ เริ่มจากวางเรืออันแรกนะครับผม แล้วก็วางแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เนี่ยไซส์เป็นสามใช่ไหม ถ้าผมทำไปเรื่อยๆล่ะครับ นี่ครับผม เอาแบบนี้เลยแล้วกัน ไปดีครับ วนไปครับผม มันก็จะเพิ่มตัวเลขไปเรื่อยๆนั่นเอง หมายความว่า ถ้าผมทำสักร้อยครั้งเนี่ย เรือนี้ก็จะมีคนนั่งได้ร้อยคนนั่นเอง ผมเอาสักประมาณสามสิบแล้วกัน ยี่สิบเก้า สามสิบ เรียบร้อยฮะ เอาแค่นี้พอดีกว่า <laughs> โอเค เราได้เรือที่แบบนั่งได้สามสิบคนมาแล้วนะครับผม อย่างต่อไปนั้น ผมจะวางเรือไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาละครับ วางเลยครับผมนี่คุณผู้ชม อุ้ย แบบนี้มันไม่เห็นน่ะ วางตรงนี้ดีกว่า นี่ครับผม โอ้โห โคตรยาวฮะคุณผู้ชม ซึ่งได้เห็นแบบนี้เนี่ย น่าจะเริ่มนึกออกแล้วใช่ไหม เทรนในช่วงนี้นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวผมเอาลุงวิลเลเจอร์มานั่งก่อน เราจะวางไว้แบบเยอะๆแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งไม่ต้องห่วงเลย ว่าลุงเนี่ยจะขึ้นเรือหรือเปล่าครับ เพราะว่าแค่เราหมุนเท่านั้นแหละ มันก็จะโดนกวาดเรียบเลยครับฟรึบนี้ดูดเข้ามาครับผมดูดิ โอ้โห เอาล่ะลุง พร้อมกันหรือยัง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อน โอเคครับผมเจ้าวันนี้ เรือของเราก็แบบได้ที่แล้วฮะ ขอดูก่อนดิ โอ้โห อยู่กันโคตรเยอะ อุ้ยยังไม่หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เอาแค่นี้แล้วกัน ซึ่งพูดถึงมีมนั้นแล้ว เดี๋ยวผมเปิดเลยดีกว่า นี่เลยฮะ ไอเด็กที่ฟาร์มออร่าอยู่หน้าเรือนะครับผม แบบว่าโคตรเท่อะอ่ะเดี๋ยวดูแล้วกัน มันจะเป็นอย่างเงี้ย อื้อหื เท่จัดคุณผู้ชม <laughs> ดูดิ เออ ผมนึกถึงไอ้มีมนี้เลย เอ้ยมันไม่ใช่มีมนะมันเป็นแบบ aura farming นะครับผม คือผมบอกเลยฮะถ้า mod นี้เนี่ยเขาเพิ่มการเต้นหน้าเรือเข้าไปนะครับผมโคตรใช่ ผมจะให้แบบร้อยเต็มสิบเลยอะแต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับดูดิโอ้ หมุนก็ผมหมุนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะท้ายเรือผมเห็นมีวัวติดมาด้วยเหรอโอ้โห เออว่ะจริงๆเนี่ยถ้าผมหมุนอีกรอบหนึ่งใช่ปะ น้องหมูก็น่าจะเข้ามาด้วยนะครับผมใช่หรือเปล่านะหมุนไปดิ แค่หมุนมันก็ถูกดูดเข้ามาในเรือแล้วนะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นมอดที่ดีนะการเดินทางของเราเนี่ยเราจะขนไปกี่คนก็ได้ครับผมบอกเลยว่าโคตรแจ่มอย่างนี้ แต่ไม่อยากนึกภาพเลยว่ะ ถ้าผมขาไปเรื่อยๆจนมีหนึ่งร้อยที่นั่งเนี่ยมันจะยาวขนาดไหนนะครับใช่ไหมลุงแต่แน่นอนว่า ผมจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยคาใจขนาดนั้นครับ ลองเลยดีกว่า แต่ว่าเริ่มขี้เกียจแล้วอ่ะเอาเป็นอ่าหกสิบเก้าแล้วกัน <laughs> หกสิบเก้าก็คือเยอะมากแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับอือหือ ต่อไปก็คือต้องมีลุงวิลเลเจอร์ใช่ไหมล่ะวางไปเลยครับโอเคครับผมลุงวิลเลเจอร์ต้องอยู่แบบนี้เยอะๆเลยนะ โอเคโอเคโอเค มา ผมจะนั่งที่หัวนะครับผมแล้วก็ หมุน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 เก็บมันขึ้นมา อ่าเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เราจะมาดูความยาวกันนะผมอึ๊บยาวได้แค่ไหนกันฮะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ชมเห็นปะโอ้โห อันนี้ว่ายาวแล้วอันนี้คือแบบ ยาวไปสองเท่าเลยครับอือ เออว่ะถ้าเป็นลุงที่แบบลอยอยู่อย่างนี้ล่ะ ก็น่าจะพาขึ้นมาได้นะ โอเคครับผม เราจะรับลุงกันฮะโอเคอุ้ยอุ้ยดู ดูดิมันดูดแบบปรึบเลยอะ สมาชิกแก๊งเริ่มเยอะแล้วนะครับผมแก๊งเรือยาวของเรามาผมขอเต้นอยู่ข้างหน้าหน่อยเต้นฮะเต้น อยากเต้นได้อะมันจะโคตรเท่เลยครับผมเอาเป็นว่า mod นี้ จากความมีประโยชน์และความเท่ของมันแล้วเนี่ยเอาไปเก้าเต็มสิบเลยฮะเผื่อไว้หนึ่งคะแนนครับผม และก็สำหรับ mod นี้มันก็มีชื่อว่า My Power นั่นเองครับผมซึ่งน่าจะหมายถึงแบบพลังจิตอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า mod นี้เป็น mod แรกที่เขาสร้างเลยครับและการใช้งานเนี่ยง่ายมากครับผมเพียงแค่เรากด B เท่านั้นเราก็สามารถระเบิดอะไรก็ได้แล้วฮะอย่างเช่นบ้านหลังนี้ครับผมโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเป็นนี่ดีกว่า Survival นะครับเพียงแค่เรากดตัว B เท่านั้นมันก็จะระเบิดได้หมดเลยฮะ iron golem แล้ว golem ระเบิดไปดิโอ้โหอุ้ยสุดยอดเลยคุณผู้ชมพลังจิตของเรานะครับระเบิดไปดิเรียบร้อยครับผม โอ้โหเป็นไงใช้งานง่ายไหมแล้วก็ดีด้วยนะครับอาวุธตอนเริ่มเกมอย่างนั้นเหรอไม่จำเป็นครับผมอุ้ยแก่ชมพูระเบิดไปดิ เออโอ้โห ฟาร์มของครับฟาร์มของอะไรวะเนี่ย สมมุติว่า ผมขึ้นมายืนแบบนี้แล้วกัน ชืบโอเค และผมจะระเบิดไปเรื่อยๆได้ไหม บอกว่าถึง bedrock เลยอะระเบิดไปดิครับอืมพลังจิตของเราลงไปเลย ถึงปะวะคุณผู้ชม อุ้ย เหมือนมันระเบิดได้เรื่อยๆนะดูดิเห็นปะ ผมว่าน่าจะถึง บ้านหลังนี้อยู่ๆก็โดนระเบิด โอ้โหลุงตายครับผมโอ้โหลุงทำฟาร์มสนุกไหมบึ้มไปดีครับอืม โอ้ยโอ้ย อ่าเราตายเองก็ได้ด้วยนะครับผม ด้วยพลังจิตของเรามันแข็งแกร่งเกินไปนั่นเอง แล้วผมอย่างชอบรูปมันเลยอ่ะเนี่ย เท่าที่ผมเห็นในเว็บนะคนดาวน์โหลดร้อยกว่าเองคุณผู้ชมโอ้โห mod ดีขนาดนี้ ทำไมมันได้แค่ร้อยกว่าเองเนี่ยผมใช้ใต้น้ำได้ไหมระเบิดไปครับปึ๊บน้องปลาน้องปลาอุ้ยถ้าเป็นใต้น้ำอ่ะ ก็ได้เหมือนกันนะดูดิ ปะการังตรงนั้นนะครับบึ้ม นี่ไงเห็นปะมันโดนอยู่มันโดนอยู่อาจจะต้องเล็งอ่ะดีๆนิดนึงนะครับผม ตรงนี้อืม แล้วระเบิดได้บล็อกด้วยนะประเด็นเลย pickaxe เนี่ยไม่ต้องเลยครับ อ่ะสมมุติอยากได้ถ่านนี่ระเบิดถ่านครับผมมันก็ drop ใช่ไหมวะ drop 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 เนี่ยเห็นปะ เอาล่ะสำหรับคะแนนของ mod นี้นั้นผมว่ามีประโยชน์มากเลยนะ เอาไปเจ็ดเต็มสิบแล้วกัน ฟังก์ชันไม่เยอะแต่ใช้งานได้จริงครับผมทำให้เรามีพลังจิต โอเคครับผมแล้วก็สำหรับ mod นี้เนี่ยมันก็มีชื่อว่า Circular นั่นเอง ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน mod ที่แบบผมมองว่าแปลกมากๆเลยฮะถามว่าแปลกยังไงใช่ไหมเดี๋ยวผมจะกด E ให้ดูครับนี่ครับผมคุณผู้ชมโอ้โหช่องเก็บของของเราตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นวงกลมไปซะแล้วนะครับแล้วเวลาเราขยับเมาส์เนี่ยตัวเรามันก็จะหมุนแบบนี้ด้วยนั่นเองครับผมอือหืออันไหนลองเล่นดูดิ ประสบการณ์การเล่น Minecraft มันจะแปลกไปหรือเปล่า โอเคครับผม ตัดไม้สักประมาณสามบล็อกแล้วกัน โอ้โหอะไรวะเนี่ย ได้มาแล้วครับทีนี้เราจะลอง craft นะครับผมโอ้โหแล้วช่องมันแบบกระจายแบบนี้เลยเหรอ เออว่ะ ของจริงนะเนี่ยหมุนจริงคุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นช่อง craft ใส่ตรงนี้เหรอโอเค ทำกล่อง craft ทำไงอ่ะ วางเป็นสี่อันนะครับหนึ่งสอง สามสี่โอ้ ก็คือต้องวางแบบนี้เหรอ โอเคได้มาแล้วฮะ แล้วตรงไหนมันเป็นช่องแบบสำหรับใช้งานวะเนี่ย ขอบนอกหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่อยู่ไหนอ่ะหรือว่าตรงนี้เหรอโอ้ยนี่ไงได้แล้วเฮ้ยคุณผู้ชมทำไมมันหมุนแบบนี้อ่ะ What เฮ้ยมันหมุนเฉยเลยอ่ะอ่ะแล้วถ้าเป็น craft อ๋อ craft ปกติเนี่ยไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเป็นในตัวนั้นมันจะต้อง craft รูปแบบใหม่ครับผม สมมติผมวางแบบนี้เป็นปุ่ม วางแบบนี้เป็น stick นะฮะอืมน่าสนใจ อุ้ย แล้วถ้าวางแบบนี้ก็จะเป็นแผ่นเหยียบนั่นเองแจ๋วดีว่ะคุณผู้ชมสรุปคือ ถ้าวางตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ hotbar นั่นเองครับไอ้รอบนอกนะครับผมอุ้ยแต่เมื่อกี้ข้างในมันหมุนได้ไงวะเอออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจผมไปเปิดสวิตช์อะไรมันหรือเปล่า ซึ่งฟังก์ชันของ mod นี้มันก็มีเท่านี้แหละครับแต่บอกเลยว่าใครอยากลองของแปลก <laughs> มาตามกันได้เลยครับผมช่องเก็บของที่เป็นวงกลมแบบนี้คุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่แน่นอน ซึ่งเอาตรงนะคุณผู้ชมผมยังติดใจกับไอ้นี่อยู่เลยรถไฟเหาะของเรานะครับผมคือแบบ มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยอ่ะ ก่อนจะจบคลิปไปเดี๋ยวขอทำเล่นอีกสักทีหนึ่งแล้วกันโอเค อันนี้จะเป็นแบบดิ่งลงเหวนะครับผม <laughs> โอเค ไอ้เจ้ารางมันจะดิ่งลงมาตรงนี้เลยแล้วก็ค่อยไต่ขึ้นไปครับเอาแค่นี้แหละ สนุกสนุกครับผมอึบ ลงมาแปะตรงนี้อ่าเรียบร้อย อุ้ยเดี๋ยวนะ ผมนึกอะไรออกผมอยากเห็นมุมมองแบบนี้บ้างอะยังนะครับผมปุ๊บอ่ะสามารถหมุนได้นะหมุนให้ลูกศรชี้มาทางนี้ โอเคครับผมทีนี้แปะไปเลยมันก็จะมาแบบนี้แล้วฮะ เออไหนๆก็ไหนๆ ทำให้มันแปลกสุดๆก่อนจบไปเลย หมุนมาตรงนี้เลยหืม นี่แหละรถไฟเหาะใช่ไหมล่ะแล้วก็กลับมาที่แบบปกติแล้วกัน โอเคครับ เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังผมพร้อมแล้วครับผมสามสองหนึ่งเอ้าไปแล้ว อุ้ยยังไม่ทันได้นั่งเลยโอเคมาแล้วครับไปกันเลยครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยมุมมองนี้นะฮะมาแล้ว มันหมุนแบบหมุนกลับโลกเลยอ่ะอ๋อ เราจะกลับขึ้นไปยังไงฮะเนี่ยอุ้ยติดรถรางวะเนี่ยเอ้าเด้งกลับคุณผู้ชมแย่แล้ว ดูมุมมองดิ นี่เกม Minecraft เหรอ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่า mod มันจะทำได้ขนาดนี้เลยอ่ะบอสพอแค่นี้แหละพอแล้วพอแล้ว ซึ่งถ้าใครอยากเล่น mod ไหนในคลิปนี้นะครับผมลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยสามารถโหลดเพื่อไปเล่นตามได้เลยฮะ และก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ